สวัสดีค่ะ พบกับเบนและ Insight Variety กันเช่นเคยนะคะ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชม มารู้จักกับทุกแง่มุมธุรกิจกับองค์กรคุณภาพ พบกันทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม ทาง Nation Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบนจะชวนคุณผู้ชมมาให้รางวัลชีวิตด้วยการท่องเที่ยวค่ะ เรามีแพ็กเกจทัวร์ที่น่าสนใจถึง 3 โปรแกรมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมทัศนียภาพสวยๆของประเทศเกาหลี ต่อด้วยการช้อปปิ้งอย่างจุใจที่ประเทศฮ่องกง และปิดท้ายโปรแกรมด้วยการไหว้พระเสริมสิริมงคลกันที่ประเทศพม่าค่ะ ส่วนจะน่าสนใจแค่ไหนนั้นนะคะเบนว่าเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยกับไฮไลท์รายการค่ะ
เรื่องราวการพูดคุยในรายการวันนี้เบนการันตีได้เลยนะคะว่าต้องถูกอกถูกใจบรรดา Korean Lover อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เพราะวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาตีตั๋วตะลุยเกาหลี ประเทศที่เต็มไปด้วยสีสันแห่งธรรมชาติ ไปพร้อมกับ One World Service บริษัทนำเที่ยวชั้นนำค่ะ รวมเปิดประตูสู่เกาหลี ผ่านการพูดคุยกับคุณรสสุคนธ์พิมพ์จันทร์ Working Woman คนเก่ง แห่ง One World Service และเจาะลึกถึงกระแสความนิยมไปเที่ยวเกาหลีของคนไทยที่นาทีนี้ต้องเกาหลีมาดูกันนะคะ ว่าเส้นทางยอดนิยมของเกาหลีที่น่าสนใจปักหมุดไปเที่ยวในตอนนี้จะเป็นเส้นทางใดติดตามได้ในช่วง Cover Story ค่ะจากนั้นมา zoom in แบบใกล้ชิดกับประเทศเกาหลีให้มากขึ้นกับแพ็กเกจทัวร์สีสันหน้ากากแห่งเมืองอันดง และ Korea Super Hit New Look ที่จะชวนคุณผู้ชมไปนั่งรถไฟสายโรแมนติก ที่ได้รับการจดบันทึกจาก Guinness Book of World Records ให้เป็นขบวนที่วิ่งอยู่ใกล้มหาสมุทรมากที่สุด ได้ยินแค่นี้ก็ว้าวแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นห้ามพลาดเด็ดขาดในช่วง Close Up ค่ะ จากวิวสวยๆ ของแดนโสมขาวและกิมจิรสเลิศ เบนจะชวนคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งแบบจุใจกันต่อที่ประเทศฮ่องกง และบินตรงไปนมัสการพระธาตุอินแขวน และพระมหาเจดีย์ชเวดากอง เพื่อเสริมมงคลชีวิตกันที่ประเทศพม่าค่ะ ส่วนโปรแกรมทัวร์จะสนุกสนานแค่ไหน มาร่วม tune up inspiration พร้อมกันในช่วง Go Around ค่ะ